สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์นะครับผม มาพบกับช่องรถบรรทุกตาหวานนะครับ นี่ก็คันที่สอง ตักของเสร็จแล้วครับ มา ตุ๊สายบันเทิง นี่ก็ตัวแรงอีกคันหนึ่งครับของบ้านคุดทา ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว ตักเสร็จแล้วเรียบร้อย ออกมาเทียบน้ำหนักนะครับ ไม่ให้น้ำหนักเกิน มีหลบหลุมด้วยครับ มันมีหลุมอยู่หน่อยนึง หลบหลุมหน่อย หลบหลุมหน่อย ยังสวยครับ คนขับสายบันเทิงครับ ครับผม สวัสดีครับ